สวัสดีค่ะฮายุศรีสะเกษนะคะ เราจะไปซื้อกับข้าวส้มตำนะคะ ที่แถวราชภัฏค่ะ แถวราชภัฏศรีสะเกษไปทางใดไปทางนี้จ้ะ มหาลัยราชภัฏนะคะ อันนี้เซ็นฟังรถไฟค่ะฟังมาทางสารกลางนะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ คนละเส้นนะคะ อันนี้เส้นหลังทางรถไฟหรือว่าเส้นสารกลางค่ะ อันนี้กับวิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็ทางหน้าก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรศรีสะเกษค่ะ อาจจะอยู่คนละหม่องในจักหน่อย อยู่ใกล้เติบค่ะ สถานีตำรวจภูธรค่ะ อยู่ใกล้จากตัวเมืองเติบนะคะ อยู่คนละฝั่งค่ะ เฮาสิขี่รถตรงไปค่ะ กันทะลักอุบลเข่าสายไปเลยนะคะ แต่เฮาบ่ได้เข่าค่ะ เฮาสิไป ราชภัฏค่ะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ ตรงไป หาซื้อกับพงกับข้าวค่ะ ตำส้มคือสิแสบอยู่มือส้ม ไปค่ะไป ไปให้เร่งด่วนนะคะ มาเส้นนี้ค่ะ อันนี้คือถนนเทพานะคะ เทพาเก้า เทพาแปดค่ะ ถนนเทพาค่ะ เราจะไปดูถนนเส้นนี้ตั้มสมลายค่ะ สับสนก็สึกก็สึกสึกกับคงกับเขาอุ้ยร้านนี้น่าจะแซ่บนะนี่ คนหลายค่ะ อันนี้โรงเรียนเทศบาลสองราชมังคลานุสรณ์ค่ะ อันนี้ออกไปนี้เลยค่ะ ถนนเทพาสิบแปด ถนนเทพาสิบสามนะคะ นี่ตรงไปค่ะ อันนี้เป็นสวนสาธารณะอยู่ฝั่งขวากับเป็นสถานีรถเอ่อทางรถข้ามทางรถไฟนะคะ อันนี้เขาจะมาเส้นทางราชภัฏค่ะ เส้นนี้เส้นนอกนะคะ เส้นนอกเลยค่ะ ก็คือเส้นในเมืองทะลุฝั่งนี้เลยเส้นนี้คนสิบ่ค่อยมายกเว้นนักเรียนนักศึกษานะคะสิมาค่ะให้คนส่วนใหญ่สิไปทางพูนฝั่งข้ามทางรถไฟไปทางพูนค่ะ คนละฝั่งค่ะอันนี้จะไปราชภัฏโดยตรงเลย ทะลุไปเลยค่ะ ก็จะมีร้านอาหารนั่งชิลๆเยอะค่ะทั้งนี้ แล้วเสร็จเลี้ยวนะคะ เนี่ยอันนี้บาบาลานี่หอพักโรงแรมกันเต็มค่ะ เส้นนี้ทะลุไปเลย หอพักหลายค่ะทั้งนี้ ตรงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นราชภัฏละค่ะเห็นเป็นตึก สีเหลืองๆอ่ะเหลืองๆขาวๆนะคะอันนี้คือ ราชภัฏนะคะมหาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ นี่ค่ะ เป็นเห็ดของประชุมเห็ดสนมกีฬากีฬาเต็มนะคะ อันนี้ฝั่งข้างหลังค่ะ เราจะมาฝั่งข้างหลังนครรำดวนเพรส นครรำดวนเพรส เอ่อโรงแรมหรือเปล่าไม่รู้ เป็นน่าจะไม่ใช่มั้ง น่าจะชื่อเฉยๆห้องประชุม อ๋ออาคารเรียน อาคารเรื่องอาคารเรียนนะคะ อาเสมาซื้อสมตำอยู่หน้ามหาลัยค่ะ นี่ค่ะตะกี้แบบยังเป็นป่านะตอนนี้เจริญเร็วมาก ตั้งแต่มี มหาลัยราชภัฏมาตั้งนะคะ จะเริญเร็วมากนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นเส้น เขาจะเอาไปทางซ้ายนะขวานะคะถ้ากินเขาแล้วไอ้สีกับเขาแล้วเขาจะเอาทางขวาค่ะ นี่อันนี้เขา นี่ค่ะประตู อันนี้วัดนะคะ อันนี้ฝั่งนี้เป็นวัดด้วยค่ะเด้อ วัดอยู่ในมหาลัยเลย ร้านส้มตำร้านได้นี่ อยู่ไหมเนี่ยตำนัวตอมอ๋อนี่มาแล้วมาละตำนัวตอม เดี๋ยวขับรถก่อนขับรถก่อน ขับรถที่เมืองค่ะอันนี้วัดค่ะฝั่งซ้ายมันเป็นวัด วัดแบบต้นไม้ร่มรื่นมาก นี่ค่ะ นี่ประตูสองค่ะไอประตูแรกค่ะ ประตูสองค่ะ ในราชภัฏศรีสะเกษนะคะ มาได้เข้าไปได้ค่ะถ่ายบรรยากาศที่เมืองค่ะ ถ่ายบรรยากาศในเมืองฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ โรงเรียนสาธิตที่เห็นหลังคาแดงๆนะคือโรงเรียนสาธิตนะคะ ขนาดก็ไปมองกินคงกินข่าวค่ะ อาคารเยอะนักเรียนเยอะ แล้วน้องก็มีของขาย เป็นอะไรที่แบบเงียบสงบนะคะ บไดพุกบไดพุกพรุงพุกพลานค่ะ ถือว่าเงียบสงบนะคะ อันนี้โรงเรียนค่ะ โรงเรียนมัธยม โรงเรียนสาธิตมหาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ อันนี้ซียูเทิร์นกราฟค่ะ ออกไปนี่ไปอุบลนะคะ ออกไปเลยจะไปโพลเอ่อแมคโครโลตัสค่ะ ถนนไทยพันพันธา ไทยพันธาค่ะ นี่ค่ะหาเห็นมึง ในราชภัฏศรีสะเกษถ้าซื้อกับข้าวตรงนี้แล้วไปกินกัน ประชากรไทยที่นี่ก็ถือว่าเยอะนะคะ หลาย โรงเรียนสาธิตบริบาลฟังนี่ก็มี ย่างเข้าไปข้างในค่ะ ไปถึงหวยเลย ขนาดก็จะเป็นร้านสะดวก ขายของร้านกับพงกับเขาค่ะ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะคะ คนก็สลายเลย นี่นะกาแฟตัวนี้ก็มีนะ ร้านนี้กาแฟค่ะ เดี๋ยวหาซื้อกับข้าวแถวนี้กันจากหน่อย ถ่ายเอกสารอยู่นี่ก็มีค่ะ ไปค่ะไป ร้านต้อมร้านต้อมที่เราจะซื้อ อยู่ใส่นอกเคยซื้อร้านเพลินอยู่เสื้อขาวมันแสบเด้อ ใช่ร้านนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ร้านต่อมออฟังคนเนี่ยไปอีก เนาะนี่ดีดีใช่ไหม น่าจะใช่อ่ะ มองถ่ายเอกสารกับรัฐ เออตอตอมเนี่ยแหละนี่ละนั่นนี่ละอืม เสียบคอแล้วกัน น่าจะแสบอยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จบคลิปมหาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ พาไปเที่ยว พาไปเที่ยวเลาะที่เซอร์ค่ะ ไปแล้วนะคะ